การแพทย์พื้นบ้านเป็นการดูแลสุขภาพกันเองภายในชุมชน และเป็นที่ยอมรับของคนในชุมชนนั้นๆ จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตที่สัมพันธ์กับความเชื่อ พิธีกรรม ประเพณี วัฒนธรรม และทรัพยากรที่แตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่น โดยมีพัฒนาการจากความต้องการช่วยเหลือคนในครอบครัวหรือคนในชุมชนเมื่อยามเจ็บป่วย เพราะในอดีตการเดินทางไปรักษายังสถานพยาบาลเป็นไปด้วยความยากลำบาก ทั้งอุปสรรคด้านการเดินทางและค่าใช้จ่ายที่สูง ดังนั้นจึงมีการแสวงหาวิธีการต่างๆเพื่อรักษาผู้ป่วย เช่น การใช้สมุนไพรในท้องถิ่น การนวด หรือแม้กระทั่งการใช้เวทมนต์คาถา หรือพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ หมอพื้นบ้านจึงเป็นภูมิปัญญาด้านการดูแลรักษาสุขภาพ ซึ่งอิงหลักธรรมชาติที่เรียบง่าย ผลข้างเคียงน้อย มีความยั่งยืน และสามารถพึ่งพาตนเองได้ การเป่าหรือการพ่นเพื่อรักษาโรค เป็นการรักษาอาการเจ็บป่วยโดยใช้เวทมนต์คาถา เป่าไปตามร่างกายของผู้ป่วย บางครั้งอาจใช้สมุนไพรในการรักษา การเป่าเป็นภูมิปัญญาการรักษาแบบพื้นบ้านในสมัยโบราณ เพราะการแพทย์มีกำเนิดในครอบครัวและมุ่งเน้นวิธีธรรมชาติ ซึ่งจะมีกระบวนการรักษาที่แตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของที่ต้องเตรียม ขณะจะทำพิธีเป่ารักษา ตลอดจนคาถาที่ผู้ทำการรักษา หรือที่เรียกกันว่าหมอเป่า จะเป็นผู้สวดท่องก่อนที่จะทำการเป่า ในการเป่าจะมีทั้งการเป่าแบบลมปากเปล่า ไปจนถึงเป่าผ่านน้ำสะอาด น้ำมนต์ เหล้า หรือสมุนไพรต่างๆ ความเชื่อเรื่องการเป่ารักษาปรากฏอยู่ในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยมาเป็นเวลานาน การเป่าจึงเป็นกริยาที่แสดงถึงความกรุณาที่อยากปัดเป่าความทุกข์ออกไปจากคนเจ็บ โดยวิชาคาถาที่ใช้ในการเป่าก็มักจะเป็นมรดกตกทอดจากรุ่นสู่รุ่น เช่น ปู่ ตา พ่อ หรือจากครูบาอาจารย์ หากครอบครัวใดมีบรรพบุรุษที่มีวิชาด้านการเป่ารักษาโรคต่างๆ ก็มักจะถ่ายทอดมนต์วิชาเหล่านั้นให้แก่ลูกหลานของตน เพื่อไม่ให้วิชาเหล่านี้สูญหายไป ซึ่งงานวิจัยของปานวาดมากนวลได้ศึกษาคาถาและพิธีกรรมในการรักษาโรคของหมอพื้นบ้าน บทวิเคราะห์และมุมมองในเชิงคติชนวิทยา ซึ่งผลการวิเคราะห์ในบทบาทและการสืบทอดพบว่า คาถาและพิธีกรรมรักษาโรคของหมอพื้นบ้าน ยังคงสืบทอดกันอยู่ในหมู่เครือญาติ ครู และศิษย์ ทั้งยังมีบทบาทต่อชุมชนในการสร้างความมั่นคงทางด้านจิตใจ การสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนในชุมชน และการสืบทอดความเชื่อเกี่ยวกับการรักษาโรค ปัจจัยที่มีผลต่อการสืบทอดคาถาและพิธีกรรมรักษาโรค จึงประกอบด้วยระบบเครือญาติ วิถีชีวิตแบบสังคมเกษตรกรรมที่พึ่งพาตนเอง ความศรัทธาในพระพุทธศาสนา และความเชื่อในอำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งสอดคล้องกับศิราภรณ์ ณ ถลาง ที่อธิบายว่า บทบาทหน้าที่ของคติชนในการเป็นทางออกให้กับความคับข้องใจของบุคคล ฉะนั้นอาจกล่าวได้ว่าหน้าที่ของหมอเป่า คือการสร้างขวัญกำลังใจและความสบายใจให้แก่ผู้ที่มารักษา ซึ่งเป็นความต้องการสำคัญของมนุษย์ที่มีผลต่อความมั่นคงทางด้านจิตใจ โดยสิ่งที่ตอบสนองความต้องการเหล่านี้คือเวทมนต์คาถาต่างๆ ซึ่งจะช่วยให้มนุษย์เกิดความมั่นใจมากยิ่งขึ้น โดยบุญศรี เลิศวิริยจิต ได้ศึกษาคลังภูมิปัญญาของหมอพื้นบ้านกับสมุนไพรชุมชนภาคอีสาน พบว่าการแพทย์พื้นบ้านในสังคมอีสานเป็นกระบวนการรักษาที่เกิดจากการผสมผสานกันระหว่างปัจจัยด้านต่างๆ โดยมีทั้งวิธีการรักษาแบบธรรมชาติ ตลอดจนการใช้ไสยศาสตร์และพุทธศาสตร์ร่วมกัน เพราะชาวอีสานเชื่อว่าสาเหตุของการเจ็บป่วยนั้นเกิดจากขวัญ เกิดจากการกระทำของผี และความเชื่อเรื่องความสมบูรณ์ของร่างกาย คุณตาเขียนเหล่าชัย ในวัย เจ็ดสิบห้า ปี ปัจจุบันเป็นหมอเป่าพื้นบ้านประจำชุมชนวัดป่าอดุลยาราม โดยมีประสบการณ์ด้านการรักษามานานกว่า ห้าสิบ ปี ซึ่งอาจารย์ที่ถ่ายทอดองค์ความรู้พื้นบ้านในการรักษาโรคให้กับคุณตาเขียน ล้วนแต่เป็นบุคคลใกล้ชิดที่มีความสนิทสนมกัน และเห็นพ้องตรงกันว่าผู้สืบทอดวิชาความรู้ คือคุณตาเขียน เป็นผู้มีคุณธรรม หรือภาษาพูดคือเป็นคนรู้จักความ ส่งผลให้คุณตาเขียน เป็นผู้มีคุณสมบัติและองค์ความรู้ในด้านการรักษาโรคให้กับผู้ป่วย นอกจากนี้หมอเป่าหรือคุณตาเขียนยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษาให้การปกป้องคุ้มครอง เช่น พ่อนาโคแม่นาคี และอาจารย์พรหมมา โดยประวัติและภูมิหลังของคุณตาเขียน นายเขียนเหล่าชัย มีภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดขอนแก่น เดิมอาศัยอยู่ในชุมชนหนองแวงตราชู แต่เมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้ย้ายไปตั้งถิ่นฐานที่ชุมชนวัดป่าอดุลยราม ในวัยหนุ่มได้ทำหน้าที่เป็นมือกลองของคณะหมอลำ จนเมื่ออายุประมาณ สิบเก้า ปี ได้พบรักกับคุณยายแต้ม ซึ่งเป็นนางเอกหมอลำจากบ้านจานทุ่ง จังหวัดร้อยเอ็ด ที่มาร่วมแสดงงานที่ขอนแก่น จนกระทั่งได้แต่งงานกันในที่สุด ปัจจุบันมีบุตรทั้งหมด สี่ คน เมื่ออายุได้ประมาณ ยี่สิบสอง ปี พ่อของคุณยายแต้มมีความประสงค์ที่จะถ่ายทอดวิชาการด้านการเป่ากำเลิศให้ จึงเป็นจุดเริ่มต้นในการรักษาผู้คนของคุณตาเขียน ต่อมาไม่นานก็ได้ศึกษาวิชาการเป่าเพื่อรักษาแผลจากไฟไหม้ น้ำร้อนลวก แก๊สระเบิดจากอาจารย์อ่อง หลังจากนั้นก็ได้ไปศึกษาวิชาจากอาจารย์พรหมมา ซึ่งอาจารย์ก็ได้ถ่ายทอดวิชาบนภูภายในถ้ำ สามวันสามคืน โดยการทำพิธีและถ่ายทอดให้โดยการท่องจำปากเปล่า ซึ่งคุณตาเขียนได้รับวิชาจากอาจารย์หลายท่าน มีทั้งอาจารย์ที่เป็นหมอสมุนไพร อาจารย์ที่มีคาถาอาคม แต่ที่เด่นชัด จะมีอาจารย์สามท่านที่ได้กล่าวมา ได้แก่ ตาเซย พ่อของคุณยายแต้ม อาจารย์อ่อง หรือคุณตาทวด และอาจารย์พรหมมา
จ้ะ
ของเจ้า
อืม
ผู้ใดเขางูในบาดทีนี้บาดเจ้าเจ้าเพิ่นงูเบิดแผล
จ้ะ อืม
งูนั่นเป็นงูเกี่ยวกันกับงูอยู่ในปากถ้ำบาดที่เขาก็พี่หน้า
อืม
เกี่ยวพ่อใหญ่ไว้
เออ
นี่ล่ะอันดอกกำไรพ่อใหญ่บ่มีก็เพราะมันนี่ล่ะ
แต่ยังว่าบ่เห็นจะทมปิดปิดคนเฮาธรรมดาสิทม
หมายว่ามีแต่ว่าจักปีแล้ว
เลยว่าเอ้าสังเกตอยู่เอ้าพ่อใหญ่แล้วก็มาทมน้ำลายจังซี่บัดตัวเฮาเจ้าข่อยนี่คือทม
บ่มี
โดยอาการและโรคที่คุณตาเขียนสามารถทำการรักษาได้มีดังต่อไปนี้ แผลจากไฟไหม้ ปากเปื่อย กำเริด กระดูกหัก โรคซาง โรคเอดส์ โรคหนังแข็ง โรคคัดเลือดหรือหยุดเลือด แมลงสัตว์กัดต่อย และงูสวัด โดยบางวิธีการรักษาอาจไม่ได้มีการเป่าเพียงอย่างเดียว แต่ใช้สมุนไพรควบคู่ไปด้วย หรือในบางกรณีอาจใช้เฉพาะสมุนไพรในการรักษาโรค โดยคุณตาเขียนสามารถรักษาโรคและการเจ็บป่วยได้ สิบ อย่างดังต่อไปนี้ หนึ่ง แผลจากไฟไหม้น้ำร้อนลวก แก๊สระเบิด รักษาโดยการเป่าและท่องคาถา สอง ปากเปื่อย รักษาโดยการเคี้ยวหมากแล้วท่องคาถาเป่า สาม กำเลิด กำพัน ที่ทำให้เด็กตัวเหลือง หรือร้องไห้ไม่หยุด ทำการรักษาโดยการใช้คาถาในการเป่า หรือใช้มะเขือขื่นในการเป่าร่วมด้วย สี่ กระดูกหัก สิ่งที่ผู้ป่วยต้องเตรียมคือ ขันห้า เทียนหนึ่งคู่ น้ำมันงาของแท้เพื่อใช้ทา โดยหมอเป่าจะทำการเสกน้ำมนต์เพื่อให้ผู้ป่วยใช้ดื่มและทา หลังจากนั้นจึงจะเป่าโดยใช้ลมปราณเป่าในบริเวณที่กระดูกหัก ห้า โรคซาง รักษาโดยการเป่าคาถา อาจให้ผู้ป่วยทานไข่เป็ดหมกในกลอยเพื่อให้ผู้ป่วยเจริญอาหาร หก โรคเอดส์ รักษาโดยการใช้ยาสมุนไพร ยาแก้จักรวาลโลก และผู้ป่วยต้องคลำ คือห้ามกินของดิบ การรักษาโรคเอดส์จะไม่มีการท่องคาถาหรือการเป่าใดๆทั้งสิ้น เจ็ด โรคผิวหนัง รักษาโดยการให้ผู้ป่วยดื่มน้ำสมุนไพรดอง ไม่มีการท่องคาถาหรือการเป่าใดๆทั้งสิ้น แปด คัดเลือดหรือหยุดเลือด รักษาโดยการใช้คาถาในการเป่า เก้า แมลงสัตว์กัดต่อย เช่น งู ตะขาบ แมลงภู่ รักษาโดยการเป่าด้วยสมุนไพร เช่น ว่าน มะนาว ยาแก้งู ยาแก้สารพัดพิษ และ สิบ งูสวัด รักษาโดยการเป่าหมากพลู ใช้ลมเป่าพร้อมกับคาถา เป่าที่จุดเริ่มต้นของงูสวัด และไม่ให้ผู้ป่วยรับประทานไก่ รวมถึงหากรักษาเสร็จสิ้นแล้ว ห้ามให้ผู้ป่วยเข้าวัดเด็ดขาด ปัจจัยทางเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม ส่งผลต่อบทบาทของหมอพื้นบ้าน ทำให้การยอมรับนับถือหมอพื้นบ้านลดน้อยลง เนื่องจากการเข้ามาของการแพทย์แผนปัจจุบัน รวมถึงการขาดจิตสำนึกในการธำรงวัฒนธรรม และระบบการแพทย์พื้นบ้านของคนยุคใหม่ นอกจากนี้ยังเกิดสภาวะความเครียดที่ส่งผลถึงอาการป่วยทางจิตใจอันเกิดจากปัญหาทางเศรษฐกิจ ดังนั้น แม้บทบาทในการรักษาโรคของหมอพื้นบ้านจะลดน้อยลง แต่บทบาททางจิตใจคือการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ป่วยกลับเพิ่มสูงขึ้น เพราะเป็นสิ่งที่การแพทย์แผนปัจจุบันไม่สามารถรักษาได้ จากการศึกษาทำให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงจากชุมชนที่เคยแวดล้อมไปด้วยหมอพื้นบ้าน อาทิ หมอตำแย หมอธรรม หมอผีฟ้า รวมถึงหมอเป่า ที่กำลังเริ่มสูญหาย มีจำนวนหมอพื้นบ้านลดลงอย่างเห็นได้ชัด จากพื้นที่ในอดีตที่เคยมีทุ่งนา ป่าไม้ หรือบ้านเรือนของชาวบ้านเพียงไม่กี่หลัง ถูกแทนที่ด้วยสิ่งปลูกสร้าง ตึกสูง อาคารต่างๆ คนในชุมชนก็มีความห่างเหินกันมากขึ้น หมอพื้นบ้านต่างๆ ก็อยู่ในวัยชรา บ้างก็สิ้นอายุขัยแล้ว บ้างก็ล้มป่วย ทำให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของหมอพื้นบ้านที่ใกล้จะสูญหายไป พร้อมกับองค์ความรู้อย่างเห็นได้ชัด ในปัจจุบันการสืบทอดองค์ความรู้ของหมอเป่า ของคุณตาเขียนยังไม่มีผู้สืบทอด ทำให้คาดการณ์ว่าในอนาคตภูมิปัญญาการแพทย์โบราณเช่นนี้อาจสูญหายไปได้ ซึ่งสอดคล้องกับคำสัมภาษณ์ของคุณยายแต้มและคุณตาเขียน
ว่าสิถามว่า มีผู้ใดบ่สืบสืบทอดต่อ
หาคนสืบทอดต่อก็บ่มีสมัยซุมื้อนี้มันบ่มีคนสืบทอด
อ๋อ
คันมีคนสืบทอดก็ดี เล่าคาถานี่มันมีหลายอย่างคาถาเป่าเด็กน้อยก็มี คาถาต่อกระดูกก็มี คาถาเป่าเด็กน้อยเป็นเป็นช้างเป็นกำปั้นจั่งซี้ ที่ไห้ ไห้ บ่หยุดจั่งซี้เลาก็เป่าหายตาก็เป่าหาย เราก็แหล่แหล่ ท้องไข่ท้อง อันแบบที่ว่ามันเอิ้นทางกุ้งโลหัวโตก้นลีบมันน่ะ สมัยแต่กี้ผู้เฒ่าเอิ้น เขาก็เอาคาถาอันนี้ล่ะมาเป่า ก็ ก็หาย สมัยแต่กี้หมอบ่หลาย หมอบ่หลายก็มีตั้งแต่รักษาบ้านนอก คืออยู่บ้านนอกจั่งซี้ก็เอาตั้งแต่คาถาจั่งซี้มารักษา รักษาโบราณ รักษาคนโบราณสมัยแต่กี้ เราจั่งงูสวัดจั่งซี้ก็คือกัน งูสวัดจั่งซี้ ตาก็มี ตามีตากัน คนเป็นงูสวัดก็มาเป่าน้ำตาจั่งซี้มันก็หายทุกคน
จากการสัมภาษณ์หมอเป่า ซึ่งให้ข้อมูลว่าไม่มีผู้สืบทอดความรู้ ประกอบกับคนรุ่นใหม่ไม่ได้ให้ความสนใจในวิธีการรักษาแบบพื้นบ้านมากนัก และไม่ได้สนใจที่จะเรียนรู้ แต่เมื่อมีอาการเจ็บป่วย รักษาจากโรงพยาบาลไม่หาย หมอเป่าจึงเป็นโอกาสและที่พึ่งสุดท้าย ให้กับผู้ป่วยได้มีโอกาสต่อลมหายใจอีกครั้ง ซึ่งทำให้ผู้วิจัยนึกถึงคำพูดของอาจารย์แก้วตา ซึ่งเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาในรายวิชาคติชนวิทยาว่า มีลม มีทุกสิ่ง หมดลม หมดทุกสิ่ง จากการลงพื้นที่ภาคสนามในครั้งนี้ แสดงให้เห็นว่า หมอเป่ามีความเป็นอยู่อย่างสมถะ ข้อปฏิบัติของหมอเป่าช่วยควบคุมความโลภของหมอพื้นบ้าน เห็นได้ถึงความเสียสละที่แทรกอยู่ในสังคม ข้อยึดถือปฏิบัติต่างๆ แสดงถึงโลกทัศน์และชีวทัศน์ ที่เกี่ยวข้องกับลมหายใจ ที่มีความเชื่อมโยงกันกับจักรวาล